เดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศทยอยย้ายออฟฟิศกัน เป็นห้อง เค โอ แอล เนาะอุ้ยสวยหรือยังคะ ยังไม่มีผ้าม่านค่ะผ้าม่านยังติดไม่เสร็จ น้องแบทของเรา นี่ก็คือการถ่ายทำนะคะ พลังเธอเยอะจริงๆ ฉันยอม สวัสดีจากออฟฟิศใหม่นะคะ เย้ วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่เราได้กลับเข้ามาที่ออฟฟิศกันแบบ Official เมื่อเช้าเนี่ยเราก็ได้มีการ town hall กันใหม่ว่าเราจะ start fresh ยังไงในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เรามีอะไรต้องปรับปรุงหรืออะไรอย่างงี้บ้าง เดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศทยอยย้ายออฟฟิศกัน ออฟฟิศเนี่ยเสร็จไปประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ คือพร้อมเข้าอยู่มีแอร์มีอะไรอย่างเงี้ยเหลือม่านยังไม่ได้ติดเหลือ เอ่อ town hall ที่อาจจะเปลี่ยนรูปแบบก่อสร้างข้างนอกนิดหน่อยงบอะตอนแรกแบบวางไว้ประมาณสองล้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไปมามันก็มีการแบบพุ่งกระฉูดไปว่าเออมันก็เป็นบทเรียนใหม่ของเราในหลาย ๆ จุด แต่ว่าตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ด้วยกันกับน้องๆสาวๆนี่อุ้ยสวยหรือยังคะอ่ามีไฟนะคะส่องกระจกมาตรงนี้ได้นี่อ่ะเห็นเงาในตาใช่ไหมร้องเพลงนี้บ่อยมากแบบแก่มากเออ เป็นห้อง เค โอ แอล เนาะยังไม่มีผ้าม่านค่ะผ้าม่านยังติดไม่เสร็จแต่ว่าด้วยความแบบว่าสร้างออฟฟิศจ่ายค่าเช่ามาทิ้งมา สามสี่ เดือนแล้วนะคะ เราก็เลยต้องบอกว่ากลับมากันสักหน่อยใช่ไหมคะพี่เติ้ล
ใช่ค่ะ
วันนี้ทำอะไรอยู่อ่ะ
เป็นผู้หญิงที่นี่ก็ต้องอดทนนะครับ พลังใหญ่สุดเลยสำหรับ เค แอล มีทั้งเสื้อผ้านะของน้องๆ แล้วก็มีอุปกรณ์ออฟฟิศค่ะ
อืม อ่านะคะ เดี๋ยวไล่ดูกันไป โซนตรงนี้ก็อ่ะตรงนี้ก็จริงๆก็จะเป็น space โล่งๆไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะย้ายแอร์ลงไปข้างล่างนะคะ ก็เป็นบทเรียนย้ายไปย้ายมานิดนึงออฟฟิศมันคือ หกร้อย ตารางเมตรแล้วด้วยคนของเราตอนนี้คืออาจจะยังไม่ได้แบบว่าเยอะมากขนาดนั้นเราด้วยความที่เราต้อง control ทุกอย่างเองค่าไฟค่าอะไรเงี้ยเราก็เลยยังไม่ได้แบบว่าจะใช้ทุกอย่างเต็มพื้นที่ขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวพามาดูข้างบนนี่ค่ะ นี่คือสิ่งที่เป็น storage ต่างๆของเรานะคะ storage แบบ manual นิดนึงว่า แอบย่องแอบย่อง <laughs> อันนี้คือของทั้งหมดที่ขนมาจากออฟฟิศเก่า มีลังที่แบบแบ่งเป็นแผนกต่างๆ มันก็จะมีการค่อยๆทยอย unpack ของออกไปใส่ตามที่ต่างๆ เป็นสัดเป็นส่วนกันมากขึ้น ซึ่งนี่คือความท้าทายของเราว่าทุกๆ ครั้งเวลาเราย้ายออฟฟิศใหม่อะตอนแรกก่อนเข้าไปในออฟฟิศมันจะแบบใสกริบสะอาดน่าอยู่ แล้วก็พออยู่ไปสักพักก็จะแบบอ่าเริ่มมีของงอกต่างๆ มากมาย นโยบายที่มันจะเกิดขึ้นที่นี่จะให้ทุกคนพยายามเก็บของเป็นสัดเป็นส่วนกันมากขึ้นก็นี่ก็เป็นความท้าทายแหละว่า เออ มันจะสะอาดไปได้นานเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าเราก็จะพยายามกันเต็มที่เนาะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่านะคะ เพราะว่าชั้นนี้ไม่มีแอร์นะคะ ชุบฮึบฮึบฮึบเดี๋ยวเราจะมาแวะทักทายกันนิดนึงนะคะ อุ๊ย เจอตัวพอดีเราไม่ได้นัดหมายค่ะ นี่คือห้องของตัดต่อนะคะ เป็นน้องๆ production ทั้งหมดนะคะ ตอนแรกจะไม่ให้ใช้โซนนี้ ชั้นสองอ่ะจริงๆก็นั่งพอ มันนั่งกันแบบเต็มพื้นที่เลย เราจะได้แบบว่าควบคุมออฟฟิศกันง่าย แต่ไปๆมาๆเสียบแม็กจำนวนมากค่ะ ไฟดับค่ะเมื่อวานนี้ปุ๊บสองรอบนะคะ ก็เลยบอกว่าเออ น้องมาใช้กันเถอะ ซึ่งห้องนี้เนี่ยก็เป็นห้องที่น่าอิจฉามากนะคะสำหรับน้องๆที่เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกนะคะ เก้าอี้ตัดต่อของน้องๆค่ะ นี่คือเก้าอี้ที่พิเศษที่สุดนะคะ ที่เราสามารถพึงมีได้ อ้าว ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้แกง ตัว <laughs> ตัวนี้เป็นยังไงบ้างคะอ่ะน้องน้ององนะคะ น้องใหม่ของเราสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงคะเก้าอี้นั่งสบายไหมคะ
สบายมากเลยครับรับหลังดีมากเลยครับเราตัดต่อเลยครับ
นี่สำหรับตัดต่อเลยนะคะ ก็คนตัดต่อเนี่ยเขามีความหลังขดหลังแข็งนะคะ ใช่ไหมคะสาวๆ สวัสดีค่ะน้องบิว <laughs> เป็นไงบ้างคะมานั่งทำงานที่เก้าอี้อันนี้นั่งสบายไหมคะ
สบายค่ะ
นะพี่ขอนั่งหน่อยสิเอาด้วยเฟอร์นิเจอร์อันนี้ของ Modernform ค่ะ ค่ะผู้สนับสนุนในเฟอร์นิเจอร์ของเรานะคะ ซึ่งก็เป็นเก้าอี้รุ่นพิเศษของ Modern Form ใช่ไหมน้องเด็ก
ใช่ที่จะรองรับสรีระของคนตัดต่อได้บรรเทาอาการปวดหลังได้ดีมากๆค่ะดีมลองดูแล้วสุดยอดจริงใช่ค่ะ
อ่าอ่า ลองดูแล้ว อยากจะหิ้วลงไปเหมือนกัน แต่ว่าเราปล่อยให้ตัดต่อเขาได้ใช้งานกันนะคะห้องนี้ก็จะมีสายลงสายแลนเดินเรียบร้อยนะคะ
ถูกต้อง ใช่ ค่ะ
แล้วก็มีแบบความเงียบ เพราะว่าปัญหาที่เราซาวเสียงมาจากน้องๆทั้งหมดว่าเมื่อก่อนเรานั่งรวมกันใช่ไหมไม่มีสมาธิเลยครับพี่ เสียงดังมากเลยครับครีเอทีฟชวนคุยอยู่ได้นะครับ ก็เลยมาข้างบนนี้กันแต่ว่าครีเอทีฟก็ตามมาอยู่ดีนะคะ
ใช่ค่ะ มาก่อกวนค่ะ
ก็คือไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนไม่รอดพ้นเงื้อมมือของเรา <laughs> ไปดีกว่า <laughs> สวัสดีค่ะ โอเค มากันต่ออ่าเรามาแย้มดูสตูดิโอกันนิดหนึ่งดีกว่านะคะ อุ้ยมีคนอยู่หรือเปล่า ก๊อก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 อุ้ย พี่เองค่ะ นี่ของเรา
ถ่ายอยู่ค่ะ
นี่ก็คือการถ่ายทำนะคะ
ใช
ซึ่ง่เขาถ่ายอยู่แหละ
ตู้ใหม่
สามสองหนึ่ง
Netflix เปิดตัว Netflix Netflix Games เกมสื่อ
ไปกันต่อมาดูอีกสตูดิโอหนึ่งซึ่งอันเนี้ยเป็นสตูดิโอที่ grand opening ของเราเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดูไวๆเนาะมีคนไหมเนี่ย มี อุ้ยตายแล้วเขาเป็นอะไรคะเขาทำอะไรอยู่คะเนี่ย คุณทำอะไรคะคุณไหน
เช็ดถูพื้นอยู่ค่ะ
นี่ค่ะ เสื้อของเรานะคะสามารถจับจองกันได้นะคะ Girls Power นะคะ
เอออากาศร้อนจังเลยค่ะ
สาวโซเชียลของดิฉันนะคะนี่อ่ะก็เป็นอีกสตูดิโอหนึ่งของเราที่มีความสูงขึ้นไปถึงตรงนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นเสื้อแบบ oversize เนาะที่จริงๆเขาร่วม co ผลิตกันกับเรา มันเป็นโปรเจกต์ Super Friends หรือว่า อาร์ เอส อ่ามาร่วม co-create สินค้าไว้ขายกับอินฟลูเอนเซอร์เราก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย ก็เลยออกมาเป็นคำว่า Girls Power เพื่อนหญิงพลังหญิงนะคะ แล้วก็ถ้าแบบซูมเข้าไปแบบดูลึกๆอีกอะ
สีเหลือง
ใช่มันจะเขียนว่า be the best version of you อ่าก็ตรงกับ
Be the best version of you
motto ของเรา
ใช่ค่ะซึ่งมีสองสีนะคะทุกคนมีสีดำด้วย
นะคะ ใช่ค่ะ
สีดำก็สวย สีขาวก็สวย สวยไปหมด
ใช่ค่ะ รอดูภาพสวยงามของเหล่าสาวๆนะคะ กับการ match look ต่างๆของเรา สั่งซื้อกันได้เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะคะ มาเป็นลดาแก๊งด้วยกันกับเรา Girls Power ค่ะ
Girls Power ค่ะ
พลังเธอเยอะจริงๆ ฉันยอม เดี๋ยวกลับมาค่ะ นี่ก็เป็นลุคนะคะของคุณมิรานะคะที่แบบว่า
ของหนูจะต่างกับพี่ใหม่
อืม
ของหนูจะหวานหวานหน่อย
อ่า
ใช่
represent character ของแต่ละคนนะคะสวยงามอ่ะรอดูกันได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ลงมากันดีกว่านะคะชึบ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 เดี๋ยวให้น้องดีมไปกับพี่ตลอดทริปนี้เลยดีกว่า น้องดีมคือรู้ทุกอย่างละเอียดลึกซึ้ง คุยกับซัพพลายเออร์ทุกเจ้า มาที่ชั้นสองนะตอนนี้นะคะ ก็เป็นห้องปีกหน้าเตรียมมาเข้าทำงานกันเรียบร้อยแล้วนะคะโดยที่เราก็คิดจะจัดโต๊ะยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ตรงไหนแผนกไหนนั่งตรงไหนอะไรแบบนี้
อืมส่วนมาโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนของ Content Manager อ่านี่จะนั่งตรงนี้ นี่ก็คือโต๊ะ Creative นะคะก็น้องโบนะคะ นั่งตรงนี้ อุ๊ยเราก็มาถึงโซนนี้ค่ะ คือโซนที่จะต้องมีพลังบารมีโง่เฮงในการรับแสงจ้าเพื่อรับทรัพย์ค่ะ นี่ก็คือทีม Client Partner นะคะ หรือว่าทีมที่ดูแลผู้มีพระคุณในการจ่ายตังต่างๆ ให้กับเรานะคะ แล้วก็โต๊ะก็รกอยู่นะคะ ตอนนี้ <laughs> จากจากที่เราบอกว่าเออจะไม่ให้โต๊ะรกเราเริ่มเห็นอะไรบางอย่างนะคะ ที่มันจะเกิดขึ้น
เพิ่งย้ายมาค่ะ
อ๋
มันก็เลยแบบมันจะเลยต้องมีการแบบจัดแจงของลงอะไรอย่างนี้ค่ะพี่เฟื่อง
อ อ่ะ แล้วทำยังไงคะคุณกรีนคะ
ก็ทีนี้พอแบบเรามันเป็นแบบโต๊ะทีมเซลล์ใช่ไหมของมันจะเยอะมากๆก็เราก็มีแบบของลูกค้าอะไรต้องเก็บอะไรเงี้ยเราก็เลยโชคดีมากๆค่ะทาง
ค่ะ อ่า
Modernform เขาได้ให้ล็อกเกอร์มาด้วย ซึ่งเอานี่พี่เฟื่องมาดูมันเป็นไซส์พอดีสำหรับคนอะเก็บของได้คนหนึ่งคนเก็บของเนาะมันคงไม่มีใครเอาบ้านทั้งหลังมาเก็บหรอกด้วยของลูกค้าที่มีทั้งแบบโทรศัพท์
อืม
gadget อะไรเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเราก็เก็บได้ที่สำคัญคือมันตั้งรหัสมันล็อกได้ด้วย
ค่ะ นี่ แป๊บนึงนะ มาด้วย
มาด้วยเราจะต้องเรียกทรัพย์เราก็เลยต้องมีคุณกระทิงทองตรงนี้นะคะ
มูเทครูนะคะ <laughs> ยืนยันอีกครั้งหนึ่ง เราเป็นบริษัทเทคโนโลยีค่ะ ที่แคร์ฮวงจุ้ยแล้วก็ <laughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่มาวางไว้ตรงนี้เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันค่ะ โอเค มาไหนสิคะ น้องริมคะตู้ storage อันนี้มันมีคุณสมบัติอย่างไรอะไรยังไงบ้างคะ
คือตู้นี้ค่ะ สามารถเก็บของกระจุกกระจิกหรือจะเป็นของสำคัญ เดี๋ยวดีมขอสาธิตเอ่อตู้ที่ว่างข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
อ่า อ่า
ก็จะมีของเป็นคู่มือหรือว่าจะเป็นชิ้นส่วนในการแบบว่า
อืม
reset รหัสผ่านอะไรอย่างนี้อยู่ในล็อกเกอร์ทุกๆช่องค่ะ
อืม
Modernform ก็จัดให้เวลาปิด ก็คือง่ายมาก
อ่า
สามารถแบบว่าปุ๊บอย่างนี้แล้วมันก็ล็อกได้เลยค่ะทันที
ว้าว
เวลาเปิดเราก็แค่บิดทีนึงปุ๊บแล้วเราก็เปิดได้เลยทีนี้การตั้งรหัสของเขาก็คือเขาตั้ง
อ๋อ เอ
default รหัสมาให้เรากดโอเค
ค่ะ
สีแดงจะขึ้นปุ๊บเราสามารถบิดแล้วก็ใช้งานได้เลยใช่
อืม อ่า โอเค
ใช่ค่ะ
คือมันก็จะมีความกึ่งกึ่งดิจิทัลอยู่บ้าง ไม่ต้องเก็บกุญแจแล้วก็ยังเป็นแบบรหัสนิรภัย แล้วก็ reset ได้อยู่ข้างในใช้ถ่านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ ต้องค่ะก็เป็นค่ะ
ค่ะก็จะมอบล็อกเกอร์อันนี้ให้กับทีมขายนะคะ ซึ่งอาจจะแบ่งตามแบรนด์ vivo oppo huawei asus acer อ่ะเป็นช่วงที่ต้องพูดชื่อลูกค้า
ก็ยังเข้าได้เรื่อยๆนะคะ ใครลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่มีชื่อขึ้นเมื่อกี้เข้าได้ค่ะยินดีพร้อมรับบริการทุกท่าน
อ่า
คือเราจัดเก็บของให้ลูกค้าทุกท่านแบบปลอดภัยแน่นอนด้วยตู้จาก
ใช่
Modernform นะคะเพราะลงรหัสอะไรเรียบร้อยค่ะ คนที่รู้รหัสจะมีแค่ทีมเซลล์เท่านั้นค่ะ
ไปเราไปกันต่อนะคะ โซนนี้ค่ะ อุ๊ยเขาก็คุยกันอย่างแบบถึงพริกถึงขิงอยู่เหมือนกันนะคะอ่ะคุณไตเติ้ลเจอคนนี้ละ
ค่ะค่ะค่ะตะไคร้ตะไคร้พริกพริกชี้ฟ้าแดงค่ะ อ่ะก็พี่พูดบอกว่าคุยถึงพี่ถึงขิงไงค่ะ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 ตะไคร้ตะไคร้มันเป็นมะกรูดเป็นมะกรูด
อะไรวะ ดูข้างหลังนิดนึงอ่ะข้างหลังในส่วนของบัญชีนะคะพี่ตุ่มน้องจุ่มนะคะ ที่จะต้องมาเคลียร์ของเพราะเอกสารบัญชีเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะ นี่ก็มี storage อีกอันนึงเหมือนกันนะคะ <laughs> เขาเหมาะกับการเป็นพรีเซนเตอร์อยู่เหมือนกันนะคะ คุณดรีมคะนี่แหละก็ไว้เก็บเอกสารต่างๆ ซึ่งก็อาจจะแบ่งเป็นแบบปีบัญชีภาษีอะไรเงี้ยต้องมาจัดการ แล้วก็นี่คือห้องของดิฉันเองอ่า ก็นี่ก็โต๊ะเหมือนกันนะ Modernform เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนโซนต่างๆ ก็ต้องขอบคุณมาณที่นี้ด้วย นี่ก็มีล็อกเกอร์เหมือนกันใช่ไหมน้องดีประมาณนี้ก่อนละกันเนาะ ไว้พาทัวร์อีกทีในคลิปแบบเต็มๆนะคะ ที่ทุกคนแบบว่าเข้ามาใช้ชีวิตจริงๆ นี่ก็คือออฟฟิศที่เราภาคภูมิใจนะคะอ่าจริงๆในมุมบริษัทในมุมของธุรกิจคือมีหลาย ๆ สิ่งที่เราอยากจะทำเราอยากจะไปแน่ ๆ แหละ เราตั้งใจที่จะปั้น เค โอ แอล เนาะสำหรับน้องๆ สาว ๆ ที่มีเรื่องอยากจะเล่ามีศักยภาพ อยากจะมาเป็นคนถ่ายทอดเรื่องราวต่าง ๆ ได้ใช้ความรู้แล้วทำความรู้ให้มีประโยชน์กับคนเนี่ยคือเราก็ตั้งใจจริง ๆ ที่เราอยากจะเป็น เค โอ แอล Incubator เออแล้วก็คนที่ train เค โอ แอล ที่มีคุณภาพออกไปสู่สังคม <laughs> ไทยต่อไปนะคะรวมไปถึงธุรกิจอื่นๆของเราด้วยไว้ค่อยๆ มาเผยกันอีกทีนึงละกันเนาะคือเรารู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะมีหลาย ๆ เรื่องที่ทำไม่เก่งที่สุดเท่าไหร่ คุณภาพคอนเทนต์ของเราเอ๊ะมันตกลงหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยทุกอันทุกคอมเมนต์ทุก feedback เฟื่องรับทราบ รู้แล้วก็กำลังเอาไปปรับปรุงแก้ไขอยู่นะคะ อย่างเมื่อเช้าที่เราฮอกันไปก็เป็นภาพว่าจะเอาใหม่และอะไรที่เราผิดพลาดมาเราจะเอาเป็นบทเรียนแล้วเอาไปสู่ศักราชใหม่ พร้อมกับออฟฟิศใหม่ที่เราได้เข้ามาอยู่ที่นี่ไปด้วยกันด้วยนะคะ ก็ไปแล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยีด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณน้องดีมด้วยออฟฟิศของเราเจอกัน อี พี หน้าค่ะ ก็สำหรับคนที่ขอวาร์ปสำหรับน้องทินหอมคนดีคนเดิมนะคะ แล้วก็น้องดรีมนะคะอ่าไหนเปิดหน้ากันนี้สักสิสั้นอัน พอค่ะ ไม่ให้ดูเยอะห่วง